ว่ายังไงกบกบมันไปเบิดหรือบ่
พี่น้องป้องปายบ้านสีเทาบุกบ้านสีเขียว
เป็นตาย่าน
อะไรยังไง
ทางทางนี้นอนเด้อกบอ่า
หือ อีแม่เป็นอะไรเต้นรถแห่นะ
โดย เต้นแทงก็ว่าม่วน
แม่ลูกยังสิส่งข้อความไปด่ามันทีหลังอยู่เด้อแม่เด้อ
อยู่ โดยโดยเมื่อแบบบ่สั่งเนาะ
เมื่อแบบบ่สร้าง
ครับ คำสิว่านะก็โอ้ยบัดนี้ฮอดนี่
ลูกสิบ่จ้างมันอีกแม่
แต่หน้าแต่ในบ่
บ่เอามันอีกแล้ว
แม่น
รถแห่นะ
รถแห่นั่น
มันถิ่มฮอดหัวหน้าแม่เอ้ย
หัวหน้าจนได้หัวหน้าก็ว่าหลังหาเนาะเขาเมื่อปลาได้พากันขับ
ลูกน้องเมื่อป้าบ่
โดย แล้วหัวหน้า
เอ้ามันสร้างบ่เบิ่งแดะ
อันนี้แซ่บแต่มัน
มันคิดว่าหัวหน้ามันอยู่เทิงโลดบ่เนาะ
หัวหน้า เออ
ทีมว่าหัวหน้า
มันก็ มันก็คือสิเบิ่งเวลาเป๊ะยังเหลือห้านาทีมันลาแหละ
แม่
มันก็
เออ
จอกมาเนี่ย
ออกไปเลย
มันบ่ลาซะนะมาถอยรถอ้าไปแล้ว
มันก็
หัวหน้ามันก็
เดี๋ยวว่าระวัง
ยืนงงอยู่ ยังงงอยู่
หัวหน้ายืนงง
ลูกลอง
หัวหน้าก็ยังอยู่นำกรอบแก้วอยู่
อืม
มันเลยออกมาส่งอันจานสุบานอยู่พี่
อันหัวหน้า
มาส่งแล้วมาลบเขาเมื่อแล้วมันก็กลายวืดมาเลย
แบบเป๊ะๆเลยเนาะ
บอลูกน้องทีมหัวหน้า
ใช่ไหม แม่น
ปัญหานะ
หัวหน้ามันโง่ตายโง่เรือ
เป็นหัวหน้าสิไปจ่ายเงินมันผู้เฮาไหมง่าย
ลูกน้องก็ว่าลืมอยู่แล้ว
อืม
อันเจะนายผู้นางว่ายังยืนเว่ากับซุมๆเฮาอยู่เนาะแม่
แม่นเรายังเว้าอยู่
เพราะว่าเบิ้นไปบ่อ่าน
ผัดชุบผัดไปวึ่มบึ้มลงหวยคอยลงหวยพุ่นเอามาไป
ไปไต่ครัวมันน้ำโมงอยู่เนาะ
แม่นได้ก็ได้ดอกมันบ่หนักบ่ได้โดดมันบ่ได้บ่บ่สี่หาโตน
อ่าตัวคือมาใส่น้ำแข็งกระดกกระเดียดให้บ่ฮึ
เจ้าดิ
ประสุดความหนาว
ไปกินเบียร์แก่หนามันไปแก่จังไดบ่
มันบริเกะนะคะ บอสคะ
โอ้ย
เนาะ
หนาวๆมานั่งตุ่มผมนึกว่าพิงไฟเป็นโบแม่นเด้เพราะว่ากินน้ำเย็น
เออ ต่อแก้ว
น่าสิเอาเตาเข้ามากลางนี่
ตุ่มผมกินน้ำเย็น
เดาะ
สบายดีพี่น้อง
โอ๊ย
ให้มันอุ่นหุ่มหุ่ม
จบไป
เอาเตาเข้ามากลางนี่
มันยังย่าง
ไม่ไปโทรมาไม่ตาบ่
อีแม่เอาใส่หูเด้อแม่อีแม่บ่ต้องเปิดลำโพงแม่เอ้ย
เอา
ใส่หมวกแล้วมะนาวนะ
แม่น
มันบ่เป็นผู้บ่าวนะคุณแม่
ไม่ตา
ไม่ตาดิ
นี่หับแล้วกะอีแม่กะเอาใส่หูจังซี่
อ่า
จะได้ยินดีได้ยินแต่อีแม่คนเดียว
เด้อ บ่มาบ่อุ้ยหมู่เพิ่นก็ยังบ่ได้หนาวหั่นน่ะ
พี่น้องปองไป
หมูบรินาวตุ่มผม
เข้าใจ
เออ
เย็นอยู่มันอะไรมันเปียก
มาเด้อมาเด้อพากันเต็มอยู่ในนี่ถาอยู่
เพิ่นก็ได้พื้นหนึ่งียังอยากจะ
ซัมเมอร์บ
เออ
นอน
เลือกจากขวดนะซัมเมอร์บีนะ
เนี่ยอยากอยากอยาก
แม่น
ยังหลายขวดอยู่
ไก่กับอยู่
เออเต็มเต็มอยู่นี่ถา
โอ้ย อีแม่หนูคิดฮอดพวกเขาเด้แม่เอ๋ย
อืม
เอานางอยากไปอยากมากินเอาตัวเขา
อยากมาก็มา
อย่ากอดพวกเขา
มันนาวเนี่ยนี่มันนาวเนี่ยนี่อย่ากอดพวกเขาเด้
มึงหยุดอีเอื้อย
อันนั้นก็ไม่ได้สอนน้ำเมียได้อันนั้นก็ตุ่มผู้เดียวอีกเมียกับยามันเพิ่นน่ะมาเท่าไหร่
เออเออ เออเ
อืม
กินไปกินมาแล้วเดี๋ยวเมาแล้วเกิดจากเมื่อละบาด
อืม
เออตู้ก็มีจะได้กระรับ
พอเสี่ยวกูนะ
อัน
เมาแล้วก็เลยรับแล้ววะ
บอที่ตุ่มคนเดียวนะพอดีว่าแอบแซงมันอยู่ยามนั้นมันสิตายเมียนะ
เออ อืมอืม
คิดอยู่ในในบ่บ่ใช่บ่จ้ะ
เออ
เซลเซลอยู่หลายได้
กิน กินอยู่ไหนนะ
อืมเป็นตะมวนแล้วเซลเซล
อ่ะแม่
ใช่แล้วบักอ้วนอยู่ซะแหละ
ภาษาอะไรอยู่อ้วน
เออ
บางอ้วน
เออเออ
บ่มาก็สร้างแม่ตาเอ้ย
โดยโดยโดย
นอนหลับฝันดี
อืม
อืมกอบใส่หมวกอันนี้แล้วจังหวะลานยานนะมันตื่นนะจนสั่น
เออเตะเลี้ยวอยู่เลย
มันเห็นหูตีกระดิกให้ตายไป
เออ
อืม
เออเออเราเลี้ยว
ที่ว่าโตยังเด้
มันเบหายครับ
อืม
ลงหอดกันบ่พอโชคบวกแล้วก็ลาจ้ะ
ว่าจะเลี้ยวเห็นเบ
น่าสิเอารีเจนซี่เนาะมาให้อีแม่กินส้มโซดาแม่เอ้ย
คันกินรีเจนเจนซี่ก็คือเป็นจังซี่
เพียว
จบแล้วก็ไปเลย
ย่างไก่เฮือนเลยนะ
ยังเลยห้องนั้นอันน้ำตาลที่แม่นะ
แต่ แต่ไปในสวรรค์จากไทย
ๆอย่างอีแม่นะต้องน้ำตาลสดเท่านั้นแหละนี่เห็นบ่นี่พี่น้องป้องปาย อีแม่กินได้แต่ต้มน้ำน้ำมะพร้าวสดหรือว่าเอิ้นอีกอย่างหนึ่งน้ำตาลสด
โดย
เลิศเลอ
ก็แนวมันกินง่ายแล้วว่า
กินง่าย
มันหวานมันละกลืนลง
อืม
กินไปจากอิ่มนะ
มาอ้วนมานั่ง
มานั่งพี่อ้วนมานั่งน้ำผอพี่เร็วๆ
อยากนอนแล้วบ่จ๊ะฮะ
เขาว่ากินอันนี้ก็บ่ได้อิ่มจักเทื่อ
อาบน้ำบ่บ่อ้วน
พี่
เลยนำ
มา
ทำไมพี่
อืมก็นั่นคือ
พี่มาพี่
ไปนั่งกับพ่อกับไป
กัน คือมันกลืน
เนาะเวลาเฮ็ดเวียกน่ะ
แม่น
พี่ยางพี่ยางยางยาง
ดำไร่ดำนาลก
แม่นเฮากลืนกิน
กับเวลาไถนาหรือว่า
เฮาเมื่อยๆแล้วกินกันเนาะ
เกี่ยวข้าว
ตัวได้แม่
โดนน้ำโขก
เนี่ย
นะ
เขาซื้อมาไว้ยาม
อืม
เกี่ยวข้าวซื้อมาเป็นกระสอบ
อืมมานั่งพี่นั่งตาพี่
คือเป็นกระสอบกูบ่ได้ยัง
ซื้อเธอละกระสอบสองกระสอบ
อืม
กินสั่นเฮาเวลา
ก็ห้องมันลายคนเลย
หลายคนเจ้อ
เกี่ยวข้าว
เห็นมันคือจะว่าลายแต่จริงกับ
บัดแล้วเราจักในไสบอกพากัน
บ่
กินเทอละสี่ขวดห้าขวด
บัดซุมเราเกี่ยวข้าวดำนาน่ะกินหลายได้
แม่นมันเฮาเฮาเฮ็ดเวียก
เอายายไปทงนั่นยายไปทงนี่
เฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วมันก็กินหลาย
ทงละขวดสองขวด
คาบตอนเช้านะก็สี่ขวดนะ
กินบ่อิ่มจักเทื่อนี่ก็
อา
น้ำโค้กเขาซื้อ
ใช่ ทำใส่นี่
ผัดเวลาแดดๆเฮ็ดเวียกเมื่อยผัดอยากเนี่ยเนี่ยเย็นๆหวานๆ
อืม
แม่น
เนาะ
แม่น
พอได้กิน
เมื่อยเด้ก็
แม่น
น้ำโค้ก
อยากกินแนวเย็นๆว่าง่ายคือมันก็หาย
มันก็เฮากินลงไปมันก็มีแรงเฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วก็
อืม
เราเสียพลังงาน
บ่เห็น
บ่คำแล้วว่าอยากตายกินน้ำโค้กหลาย
เมื่อยม้อยบ่เบิดฤทธิ์น้ำโคก
มาแต่รถแห่เพราะว่าพากันหาแนวกิน
หิวข้าวมาในเอียงก็บ่ได้ยัง
ข้าวปุ้นกับเบิร์ดว่าซั้น
เออ
อันผู้เฮ็ดกระปุ่นตะฮุบตะหวยตั้งแต่เมื่อคืน
ยังบ่ได้ไปจับบ่
พัดบอกพัดมีเบิดมือหิวข้าว
เออ
บัดมาแล้วกระปุ่นน่ะเบิดบ่ทันได้กินซ้ำ
เออ
อืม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 
ขอบคุณจากโล
สิบห้าเลย
สิบห้าโล
อืม
บ่แต่ว่าแต่ละเก้าก็บ่เคยเบิดบ่มีไผมาได้
แม่เนาะบ่ค่อยมีคน
ปีแล้วก็บ่มีไผมา
บางทีก็เอาสิบโลแล้วกินแล้วก็แบ่งมันตะพุ่นบ้างให้สิกิน
มื้อนี้บัดละ
เขาเองไปแล้วเนี่ยนะเปิดเช้าโล
ปีนี้แบบ คนจะมาใส่ใส่ก็มาเบิดเออ
จังมาแต่ใส่ จนหลีก็บ่ได้นะพวกตูนจนหาแต่
ตอนพัด
อันนี้รอนะแม่
เนาะ
ตอนพัดมีอะเนอกคนน่ะ
เนาะ
คิด
จนรอ
คนน่ะนะ
ว่าครับ
คิว
ป้า
โห
จนจนคิดว่าจัดงานอีหยังวะ
สนปีเสีย
จนรอคิว
ชวนเขาชวนออกได้นอนก็เป็น
ครับ
ตกใจแหม
เขาหัวามีของแจกข้าวหลังมาเนาะ
ครับผู้ใด
บ่บ่เบิ่ง
ยังดีแต่บ้านสีเทาบ่ทันมาตอนนั้นนะถ้าแม่นบ้านบ้านสีเทามันพอแห้งอีก
บ่แม่นบ่
เออ
อืม
ว่าประสบกับเรื่อง
ถ้าแม่นบ้านสีเทามาเบิ้นแหงบ่ว่าโอ้แล
อืม
อ่า
้ว
พูดได้ผู้ตั้งแต่หน้าบ้านจนฮอดผีฮอดครัว ตั้งแต่ครัวฮอดหน้าบ้านผู้
อันในพวกตู้น่ะจะรอคิวไผเข้ามาแล้วก็เล่น
ตอนเช้าข้าจะบ้านสีเทามาใส่มาสิตอนเช้านะมาสี่
เพื่อนแม่มาขอดก็สี่ใช่ไหม
มาสี่คน
อืม
พูดนางกินอยู่หน้าบ้านพูดแล้วก็ในเฮือนอีก
บัดนี้ก็เฮือน
เพื่อนแม่มาขอดก็สี่อีเจจวนอีกสองก็เป็นหกแหละ
ต่อมานี่
อ่า
เอาแม่เอื้อยบ่เคยมากันยังมา
น่าดู น่าดูอีกสามเป็นเก้าน้าจานอีกสองเป็นสิบเอ็ด
มามาเบิ่งลูก
ปีที่แล้วเราก็บ่ได้มาเนาะเราก็บ่มา
บ่ บ่เห็นละมาปีนี้บ่เห็นมา
ไกลไม่ได้ที่มา
แม่ต้าอีก
อืม
ยังเขาโรงเรียนบ่
แม่ต้าก็สองสามลูกแล้วหาก็มานำลังอีก
แม่น นั่งนิด
หลัก
เหยียบ
นั่ง
หนาว
มาปาง
บ่
ผิด
เขาเจ้ากับแต่ละครอบครัวก็เกือบเบิดเนาะ
มันก้อน
อืม แม่น
มันเลยหลาย
ครอบครัวละสามละสี่
มันห้อยปังซ้ำให้ลูกอีกหาอีอีมินพ่อแม่อีกหก
มือ
อืม
แม่เมื่อคืนนี่นะลูกเราได้นอน
บ่
โอ้ยพวกมันสองโตวนี่อยู่คนละขางเนาะแล้วก็ นี่โกนปันควายตู้
อันนี้ก็ได้นะ
น้อยๆนี่
มันก้นดังเออ
อืม
อ่าตัวมันโกนดังสั่ปวดฉ่ำกันซูนะสองคนนะกูอยู่กลางนะจะกูพออยากเอายานอนหลับมากิน
เปลี่ยนกันกุน
เอององแงงองแงเนาะ
ก็แม่งได้ค่ะนอนเขานอนกุนนั่นลักไล่
เจ้าก็
แม่น
บ่ได้คันผู้คัน
บ่ลักถ่ายตอนเขากุนนะ
รับ
ผู้นอน
โคตร
รับยาก
ก้นรับ
อะไร
เนาะเขามีคนกวนน่ะ
ก่อนน่ะนอนบ่ได้รับได
กันรับก่อนเขาได้ใครแน่
รับก่อนเข้านะใครแน่
แม่น
หนูผัดชินได้หนูเคยนอนกับคนป่วย
อืมบ่ถึงนะมันชินว่ามันบ่
เอาใส่
แม่นฮะ
เฮิงนะมันบ่
อาเทนกล
บ่ให้ความ
ชิน
บ่ติ
เคยเนาะเออ
กันพ่อนั่งรักเขานอนกุนเขายังอยู่ให้แล้วอยู่ให้เราไปนอน
พันว่า ตุ้มมา
เออ
ตะแคง
ห่มให้แล้วก็ยันออกอันนี้นะ
บีบลังไว้
แล้วนอนไงแล้วปวด
กลอยู่แม่หักเวลาสิกลนะเฮาหูเมื่อแบบกึกกึกกึกก่อนหักใจจะขาดเด้
ว่ายดึงมาตุ่ม บัดเฮาดึงมาตุ่มเพราะว่าหมุนยกยกๆเข้ามา
แม่นนั่นแหละ
ใครที่ให้กดพระเจ้านางก็บอกก๊อกผัดมิด
ว่า
สักพักมาตาดบ่คนกดเนี่ยบางทีมันไม่จี้เลย
เออ
เออ
มี
หยุดสักพักเลยมาตาด
แล้วหันแล้ว
บังไฟสุด
โอ้เออ
มีจะม้อยอยู่ลูกหลาน
หนูนะพ่อนอนแบบเรื่องคน
เออแล้วก็ลงมา
เออเดี๋ยวเออ
เออ
จะบ่ จะบ่กล้าขึ้นอีกอ่ะอืม
พี่ตาสิเมื่อยสิม้อยเนาะกันเจ้าก็ได้
เออ
บอกมันมันเป็นอะไร
นอนในห้องแห่งกระดังเลยค่ะนอนในห้อง
แม่มันกล่องเนาะ
อืม
อืม
มันได้
เขาเอิ้นว่าคนคนนะคนป่วยนะเขาป่วย
แม่มันเป็นโรคชนิดหนึ่งไง
แม่น
อืม
แม่น
มันมีอย่าง
เป็นโรคชนิดหนึ่ง
เสียงเสียงอะไรยังก็เสียงนอนหลับเลย
ในนี่
แม่นเสียงเลอตาย
แม่น
นี่พังเสียงมันโกนนี่แม่เอ้ยคันมันเงียบน่ะลูกนะสูดเบิ่งสาวหา
เสียงไหลตาย
อ้าว
ยะ
เมื่อหนานะคะเรานอนแล้วพังแล้วเราชอบชอบเมื่อมันสิขีดบืนแก้มเลย
เดี๋ยว
อืม
เออ
ชอบแล้วกันละละเช้าหนึ่งก็เอาแล้วบัดแล้วก็ใช้เกอโอ้
แล้ว
การมือได้มันสิกลน่ะนอนตะแคงมันก็กล
แม่เนาะ
เขาว่านอนตะแคงแล้วมันบ่กดเลย
ว้ายนี่มาฟังแน่
แม่นบ่
โอ้ย
มันเป็นบางมือเนาะ
อาดอาดขึ้นอ้ามึงอ้าวะ
ลังคนกับคนจ่อยกับกดคือกันในจ่อย
ก็เดี๋ยวคันนอนง่ายแล้วมันจะกลนก็เดี๋ยวว่า
บ่เกี่ยวนะจน
จอยกับคนอ้วนกับ
อืม
แต่ว่า
คนมันมันเป็น
อ้วนสิดังกว่า
มันเป็นนั่นแบบโรคชนิดหนึ่ง
อืม
โลกฉัน
คนอ้วนมันอยู่ในคอฮันดี
เนี่ย
มันอ้วน
แม่น
มันสิดังกว่านั่นน่ะ
อืม
แม่นพานอนรับมันน่ะตีบเขา
แล้วมันหายใจทางปากฮันดีแม่
แม่น มันดังเลยก็
มันหายใจทางดัง
เกิด
เนี่ยใช้เงินพันเกม ไปได้เงินอีพ่อเขาเต้นแล้วเขาได้เงินว่าซั่น
เงินเขาเหียบ่
คืนมาจนตำกำจนเต็มกำมือบัดสุดท้ายเด้นี่
เหลือพันกีบ
อีแม่
เออ
ไปลงมาไฮโล
บ่
จะมันไปลงตอนไหน
อืม
เด็กหน่อยนะหัวจุ
อ้าวน้อยมึงบ่ได้เมื่อติ
แต่ไม่พอกิน
สิไปใส่นะ
ก็ต้องพอชินพอชินพาไปห้องน้ำบ่
เพิ่นกระติดอยู่พี่น้อง
มาดามเฮ้ยซุกจากอันปีกเลยเดี๋ยวนี้
เอาไปซ้ำนะลูก
ปีเดียว
พี่น้องเอ้ยเบิ่งอาเด้อระหว่างเวลามาดามเอื้อยเต้นกับมาละมาดามเอื้อยเฮ็ดกิน
แตกต่างกันบ่
สภาพค่ะ
เบิดฤทธิ์บ่
นางบอกสิว่า อยากสิบอกว่า ไม่ถนัดเรื่องการทำกับข้าว
มันละเอียดทางการพอดบ่
มึงย้อนเลยให้กับข่าวมึงยอมมาดิ
บ่ซิมบ่
แต่นางจะอ่าขาย
น้อยเบิ่งนะ น้อย
เคยเคย
เบิ่งสักก่อนนี่
กับข้าว
อยู่ว่าฉันต้องกินกับซุปปางตายก็บ่เคยเห็นเรื่อง
เสี่ยวเสี่ยว นางจะเปิดร้านขายกับข้าวนะคะ
เห็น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 บ่ทุกคนโย
อืม
บ่เห็นเจ้า
ค่ะ
บ่
ถอยออกไปลูก
มีได้มาส่งลงผิดมันทำบ่แตก
อ่านตามสั่งบ่
จานบนนาง
กับเรื่องที่แตกเอาส่งลง
ยังก่อน
ฝุ่น
เห็นบ่สุดก่อนเยอะ
เฮ็ดอ่านตามสั่งบ่
โอ้ยปวดเหนื่อยแล้ว
พอดีลูกค้านี้เบิดไปวัน
ตามสั่งบ่
คือมีแต่เอากับทะลักกันปลุกเดี๋ยว
ตามตามใจ
สิเอ่อสิขายอาหารตามสั่งให้สาวเอื้อยเป็นคนทำ
โย
ก็สิได้ขายดีมื้อเดียวจบเลย
กูบอกว่าลูกค้าเขาตื้มเพราะว่าน่าสิให้หลาย
เน้นปริมาณแต่บ่เน้นรสชาติ
เออ เน้นเป็นปริมาณ
ให้ลายลูกค้าก็สิแก่นก็ได้ไปซื้อห้านมาเด้อกินจนอิ่ม
เดี๋ยวบักร้ายบ่
เออ
แต่บ่แซ่บเฮ้ยเอ้ยบ่แซ่บบ่แซ่บ
ตื่นตัว
ได้หลายหักบ่แซ่บบ่
ต้องแซ่บแหละ ต้องแซ่บเทผงนัวลงไป
แม่น
อืม
ผงนัวได้หลาย
ของตัวพาแซะก็มีเนาะ
คะแนนจะใส่เกลือเยอะ
กินหน่อยๆแต่กินนานๆ
มันซาบแห้งบ่ได้ยาย
อืมจับแห้งกระโปง
อีแม่กินตัวใดเดี๋ยวนี้กินน้ำมันน้ำตาลสดนี่บ่
อืมตัวหัวตัวขวด
อีแม่กินเบียร์บ่
บ่
กินอัน
ซัมเมอร์
สไลเม
เออ
เสมอ
อร์
โอ้ยเนาะ
นี่ให้ร้านนั่นละ
สปอนเซอร์
มั่ง
เจ๊หนูอยากกันสามโซนแต่เจ๊
เมื่อสปอนเซอร์
บ่เจ้าคนละเนาะ
มึงออกชุบ อ้วนมาอยู่พี่จากมืออ้วน
อืม
มันก็มาส่งนะ
เพิ่นน่ะเพิ่นบ่มือ
เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าแม่เพิ่นอยู่คนเดียวเพิ่นอยู่แม่
อื่นโบยเสือพิชิตโต
แม่เพิ่นอยู่คนเดียวอยู่บ้าน
เจ้าคือบ่มาเข้าโรงเรียนอยู่พี่จ้ะคันเจ้าอยากอยู่พี่
เอาสูตรมาบักละลายนี่
เฮือนน่ะแปลโรงเรียน หัวขันกับโรงเรียน แต่แปลโรงเรียนน่ะเก้าโมง
แต่มีตามหลังหมู่
เก้าโมงนะยังไม่ได้ออกจากเฮือน
เอามันอยู่ใกล้เห็นนะอ้วนเนาะ
ตอนหนึ่งนะไปก่อนเขา
เนี่ยแต่เพื่อนเป็นเนาะเอาไปลำหลังบ่
ต่อไปกับอันปีกเป็ดแล้วก็พลานพลามมืองัว
เออแม่
อยู่หลังคา
ย่าง
ฮะ
ราคาก็มีน้อยเฮา
เออแต่พลามเมื่อวานน่ะทราบบ่อยๆแม่
บ่บ่
อยู่ราคาคุณอาเอ้ย
มันเป็นแมวขาบไปหรือบ่
แม่อันนี้สิขึ้นได้
โอ้ยแม่ห้าวค้าลูกในแมวไล่นั่น
บ่มันมันขึ้นได้บ่ราคา
แม่ ยังเอาค่ะ
เอ้าอีเฮ้ย
พัตยานใช่ไหม
หากูกูแมวไล่เนี่ยปีนออกจะมาอยากได้คุณยาย
แมวโตใหญ่
แมวป่า
แมวปู
แมว
นั่งอยู่สิกระเข่ามาแมว
มันมาสิอย่าง
ขนมนมเนยนะน้ำล้างตู้เย็นน่ะบ่ได้ย่าง
เออ
มันเหตุ
เอามันเข้ามาในไส
เต็มที่นี่เราอะเนี่ยมันเห็นเต็มที่
เอ้ามันหมดมาเลยเต็มหยอดมันแล้วเมื่อนั้นก็มานอนอยู่ได้เองลงมา
แม่ลูกสาวอีแม่มากินข้าวแล้วได้กินยังอำมาลา
การแม่เทศนี่เด้ดาด
หาสิเพิ่นว่ามีหาแดกเองค่ะ
ตกเขาช่วย
ญาติบ่มีใครมา
มีพอพอไทยตื่นหักเราอยากลูกน้อยแล้ว
อ๋อกันอะไรมีแต่วัคซีนอยู่คนเดียว
โอ้ยกันนาวนา
เออ
ไปกินข้าวก่อนฉันหิวข้าวอะท่าน
มาเลยใส่สุดอัน
เออ
เอาไปเหนียวนะ
กระปุ่นหวานหวานสอง
เออ
ซิ่งโหลดมา
บัดนี้แม่แล้วเนาะต้มตัวต้มเนี่ยพะ
เฮ้ยลูกไปเอามาให้แม่
อ๋อมีไผเนี่ยไปเที่ยวงานเมื่อคืนนะ
สาวัน
อ๋อ
อันบัดนี้เรา
เด้นะ
พอดีแม่เทศมาแล้วพอดีมาด่ามันตัวช่วยอยู่ไปพวกนั้นก็จะบอก
คิดอยู่ว่าเอ้านางอำมาลาไปเลยสิอยู่เนาะแบบปฏิบกล้ากินนะเนาะ
เรื่องนี้มันสิบกล้าเราหากินเองโลด
บ่ได้ยากน้ำลาวดอก
อืม
ของพอพอไทยตื่นมาหากินเด้อคนย่างลูก
ว้าย
เออ
ก็ไปแล้วก็สะอยู่บนถ้วยแจวนะไม่แต่แต่แม่
เออ
แต่ฝั่งนี่ไม่เอ้ยถ้วยแจวนะ
นั่นแหละ
มีแต่ถ้วยแจวเบิร์ดเอาเต็มอยู่
กระทันใหญ่
เอามา
เลือกเอา
เอานายมันไปปลูกน้องวัน
ปลูกมัน
หมากเคี้ยวนี่มันจะปลูกได้เหรอ
เขาบอกบอกให้ปลูกในอันนี้
เฮ้ยเอามาให้อาดูของอา
หน้ามันเบี้ยมันปลูกมัน
ตามใหม่บ่
มันกลายพันธุ์
คือแฟนนี่นะขนม
มันง่ายแห้งเลยเนาะ
เพราะแบบปลูกมันเป็นรสชาติใหม่หน่วยน้อย
เนาะใหญ่แท้ใหญ่ว่า
ใหญ่กว่าพันธุ์ของเราคนละพันธุ์
ค่ะเอาแจ่วมันด้วยมีไหมแจ่ว
อากาศเย็นเลยก็มีแต่ไอ
เดี๋ยวจะได้
แจ่วตัวไหนก็ได้แจ่ว
ปีกไปสู้กับพี่น้องป้องปลาย
แซ่บเลย
น้ำมาโดกเลย
กระทานลูกมากระทาน
มักสม
มาสมท่าน
หอมกัน
ซ้ำกันกับมักสม
กระสอบยังนี่ว่ากระสอบทรายยาง
ใหญ่แห้งแล้วกับปาก
พี่น้องป้องปลาย เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามนะจ๊ะ
มีใหญ่
บ่ค่อยเห็น.